สวัสดีครับ มื้อนี้ทางช่องสิพามาชมชายแดนนะครับ ชายแดนระหว่างพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ กับประเทศไทยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเหลียวไปทางไกลๆ นะ ฝั่งตรงข้ามนะครับ นอกฮั้วนอกกันน้ำนะครับ เพิ่นเอิ้นน้ำเหืองบ่ครับ ก็สิเป็นพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็สิเป็นชายแดนนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เดี๋ยวสิพาชมนะครับ ขี่รถชมไปฮอดจนฮอดด่านเลยนะครับ นะครับ ว่านี่ก็ได้ขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อครับ ว่ามอไซค์ไต่ไปได้นะครับ เพราะว่าทางช่องก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ นะครับ พามาชมอยู่ติดกันหนึ่งเด้อครับ นะครับ ติดกันจ่อๆ นะครับ นะครับ เป็นหมู่บ้านเดียวกันนะครับ หมู่บ้านเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละประเทศนะครับ นะครับ แต่เป็นเพิ่นเอิ้นบ้านนาคาบ่ครับ บ้านนี้นะครับเป็นบ้านนาคานะครับ นะครับ ขี่รถเลาะไปนะครับ เลาะ เพิ่นให้ขี่รถมอไซค์ได้เด้อครับ แต่ว่ารถใหญ่แล่นเลาะบ่ได้นะครับ นะครับ มาชมนำกันเลยเด้อครับ นะครับ อยู่ที่บ้านนาคานะครับ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับ อยู่จุดนี้นะครับ นะครับ พอดีขี่รถมา ขี่รถมา หลงทางลงมานะครับ สิหาลงหน้าด่านนะครับ พอดีก็เลยถามเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปซอดได้นะครับ นี่พาจอดเบิ่งต้นอันนี้กันนะครับ ต้น เพิ่นเอิ้นต้นเนี่ยนะครับ ที่กินกับบองปลาแดกนะครับ นะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นหมู่บ้านเดียวกันนะครับ หมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้านเดียวกันเลยนะครับ เพิ่นเอิ้นต้นหยังครับ นะครับ บ่ฮู้นะครับ ที่ว่ามันกินกับหยังนะครับ เป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่เพิ่นว่าเป็นคนละประเทศนะครับ ว่าแต่ก่อนเพิ่นก็สิเป็นหมู่บ้านเดียวกัน เพิ่นมาแยกนะครับ ก็แยกออก ถามเพิ่นว่าซั่นนะครับ ว่าถ้าจอดรถถามเพิ่นก่อนเด้อครับ ที่อยู่ทางเข้ามานะครับ ก็เลยถอยที่เพิ่นว่า ก็เลยถามเพิ่นว่ารถขี่ไปได้ เพิ่นว่าขี่ไปได้อยู่เด้อครับ ตรงนี้ที่ไปซอดหน้าด่านนะครับ แต่เพิ่นเอิ้นด่านจุดผ่อนปรนบ่ครับ ผ่อนปรนนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ขี่รถมาก็มาเห็นอันนี้นะครับ นะครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ นะครับ เนี่ยครับ ก็คือด่านเพิ่นข้ามไปข้ามมา เพิ่นสิให้ข้ามได้แต่เฉพาะวันอังคารกับวันพฤหัสเด้อครับ ถ้าท่านใดอยากมาเที่ยวนะครับ เฮาก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ไปเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สินั่งอยู่นี่แหละครับ นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามกันนะครับ นะครับ ก็สิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นนั่งอยู่นี่เด้อครับ อยู่ทางซ้ายนี่แหละครับ เฮาก็ติดต่อเพิ่นนะครับ แต่เพิ่นว่าข้ามได้แต่เฉพาะวันอังคารกับวันพฤหัสเด้อครับ ถ้าท่านใดอยากมาเที่ยวนะครับ นะครับ อยากมาเห็น แต่ว่าถ้าเฮาลงไปถ่ายรูปไปเซลฟี่ก็ได้นะครับ อยู่ทางใต้นะครับ เพิ่นให้แค่หม่องประตูที่เห็นอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ นี่นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงตู้นี้นะครับ นะครับ ติดต่อสอบถามนี่นะครับ ถ้าเฮาสิข้ามไปเด้อครับ ข้ามไปเที่ยวนะครับ เพิ่นก็สิมีระยะเวลาให้นะครับ เดี๋ยวจอดรถ ทางช่องก็ได้มาหลายเทื่อเด้อครับ เพราะว่าก็บ่ได้ถ่ายเลาะกันจักเทื่อนะครับ บ่ได้ถ่ายพอดีเทื่อก็พอดีเลยขี่รถหลงลงไปครับ เพิ่นว่าขี่มอไซค์ผ่านมาได้นะครับ ก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วก็ผ่านมาเป็นคลิปสั้นๆ เด้อครับ คลิปนี้ครับ นะครับ เฮาข้ามตรงนี้นะครับ นะครับ อยู่บ่ไกลกันเด้อครับเนี่ยครับเพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับ เจ้าหน้าที่ก็นั่งอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ เพิ่นดูแลอย่างดีครับข้ามไปข้ามมานะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับเบิ่งอีกมุมหนึงนะครับขอบคุณหลายๆนะครับอย่าลืมนะครับขอว่าติดตามทั้งช่องเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพิ่นว่าถามสอบถามมันว่าแต่สมัยแต่ก่อนสมัยแต่โดนๆเป็นหมู่บ้านเดียวกันนะครับแต่ว่าเพิ่นมาแยกออกนะครับ พอดีเพิ่น มาแบ่งกันออกนะครับก็เลยกลายเป็น ตรงแม่น้ำกั้นนี่นะครับทั้งช่องกับบ่ได้ฮู้หยังหลายนะครับ <laughs> สอบถามเพิ่นครับสอบถามเพิ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแหล้วครับก็บ่ได้ข้อมูลก็บ่ได้รู้จักหลายนะครับคันเว้าไปหลายเดี๋ยวก็ นั่นนะครับก็มาถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้ชมกันนะครับว่านี่ครับว่าอยู่ใกล้กันนะครับว่าพี่น้องสปลาวกับประเทศไทยนะครับ ก็สิอยู่ติดกันนะครับเนี่ยครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเป็นทั้งช่องนะครับพาชมบรรยากาศหน้าด่านนะครับท่านไหนอยากมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ ค่าธรรมเนียมเท่าใดก็บ่ฮู้นะครับว่าต้องสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับนะครับว่าข้ามตรงสะพานไม้ไผ่นะครับหม้องจอดรถก็หลายอยู่นะครับ เราสามารถเอารถมาจอดหน้าด่านได้เลยนะครับ นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมทั้งช่องนะครับมื้อนี้ก็ อยู่ที่บ้านนาคานะครับ บ้านนาคาอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวก็สิพาเลยไปชม ตรงด่านนาแหวมาหลายเที่ยแล้วครับ แต่ว่าก็พอดีขี่รถลงไปเห็นริม เห็นทั้งข้างนะครับเห็นขี่รถมอเตอร์ไซค์มาได้ก็เลยมาถ่ายให้ FC ท่านชมกันเด้อครับรอมาได้นะครับ นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพาเที่ยวด่านนะครับด่าน ด่านบ้านนาคานะครับ นะครับก็บ่ได้ เอางี้กีเวียดขอจบคลิปตำนี้เด้อครับเนี่ยครับเดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้เด้อครับสวัสดีครับ